ครับสวัสดีครับ ผมธรรมศักดิ์ สมนันท์รหัสนักศึกษา 5310061188 นะครับ วันนี้ผมจะมาทำเบาะจักรยานนะครับ
ของกูตอนกูสร้างวงกลมด้านบนนะแล้วกูลงมาแล้วแม่งไม่หาย
กด top plane เลยนะครับ แล้วก็ สร้างเส้น center line ขึ้นมา
เรา
1 เส้น
ต้องทำตรงนี้ก่อนแล้วก็
ระยะความยาว 200
จากนี้เป็นจุดอ้างอิงใช่ไหมไปด้านซ้าย
200 เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราสร้างเส้น center line ขึ้นมา 3 เส้น สร้างให้มันตรงนะครับ 3 เส้นกด point กด point เสร็จนะครับ ให้เรา มากำหนดความสัมพันธ์นะครับ mid point mid point mid point เสร็จแล้วนะครับ ให้เรา กำหนดความห่างนะครับ 150 150นะครับ 160 150นี่เป็น 25 นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่ T point arc จะมาสร้างกัน กด spike นะครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม ไอ้นี่มันเฉียงใช่ไหมมันไม่
พวกกันไป
เฉียง ขอให้ตัวนี้เฉียงออกไป
End spike นะครับ
แล้วก็ทำอันเนี้ยจุดเนี้ย
กดเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ให้มัน tangent กัน จากนั้นก็กด Fit Spike
แล้วก็ทำทุกรอบ
เสร็จแล้วให้กด Isometric ทำการ Extrude ขึ้นมา เป็นระยะ 25 ทำการ draft 15 เจาะ shell 5 ข้างล่าง fillet เป็น 10 จากนั้นกด Top Plane จากนั้นกด Top Plane เข้าไปที่ Insert กด Plane
ไม่ทำเลย
ระยะ 20 กด
เดี๋ยวเที่ยงอยู่ก็ทำอันสุดท้ายเลยก็เอา
Normal to
ก่อนนี่ไปก่อนแล้วก็วาดที่เส้นนี้ขึ้นมาแล้วเอาเส้นนี้
สร้างเส้น Center Line
สร้างเส้นได้
ขึ้นมา ตัดตรงไหนของชิ้นงานก็ได้นะครับ จากนั้นให้เราสร้าง point กำหนดจุด แล้วกำหนดความสัมพันธ์ ให้ mid point ให้ mid point ลบเส้นนี้ใหม่นะครับ เมื่อกี้ความสัมพันธ์มันตัดกันนะครับ เอาใหม่ครับกำหนดความสัมพันธ์นะครับ ให้ mid point กันนะครับ โอเค แล้วก็จะมาวัดระยะห่าง ตรงนี้เป็น 35 175 25 80 สร้างวงกลมขึ้นมา 4 วง ครับ ให้มีขนาดเท่าๆกัน
หนุ่มกูทำไม่ได้ว่ะ
แล้ว เราก็กำหนด diameter กดผิดนะครับ เราก็กำหนดขนาด diameter เป็น 8 มิลลิเมตร โอเคกำหนด 8 มิลลิเมตรเสร็จปุ๊บให้เราสร้างเส้นตรงนะครับ ลากตัดไปเลยนะครับ ลากให้ชนกับเส้นขอบ ข้างล่างก็เช่นกัน โอเค ลากขึ้นไปชนข้างบน
ก็เอาเนี่ยวาดเส้นสีดำที่ขึ้นมา เออขึ้นมา เออสีแล้วก็ จับไม่ชนแค่นี้
โอเค ลากเสร็จปุ๊บเราก็ลากเส้นนี้นะครับ
เฮ้ยทำไมทำไม่ได้วะ
เส้นนี้มาให้ ระยะห่างนะครับ เป็น 70
เออแค่นั้นแหละ
โอเค หลังจากนั้นให้เราทำการ
จบ
ลิฟต์มันนะครับ ไประยะ 2 มิลลิเมตร โอเค เราก็ได้ภาพแบบนี้มานะครับ จากนั้นให้เราสร้างเส้นตรงกลางขึ้นมา กดเพนหนึ่งนะครับ สร้างเส้นตรงกลางขึ้นมา โอเคครับ จากนั้นให้เราใช้คำสั่ง lift 10
หายอีกแล้ว
ดีกรีเป็น 15 กดถูกต้องนะครับ โอเคครับ เราก็จะได้ภาพ แกนจักรยาน ได้ภาพเบาะจักรยานที่ ถูกต้องสวยงาม
นั่งบนเลยเกี่ยวเปล่าวะ
ครับ
จะลอง
จากนี้นะครับเดี๋ยว เราจะมาทำการ ใส่สีเบาะจักรยานนะครับ
เท่าไหร่ละ
กดคลิกนะครับ ใส่สีเบาะจักรยานกัน กด เบาะจักรยานเราจะให้เป็น
สวีไม่ใช่เหรอ
อันไหนไม่ต้อง sweep มึงก็ไม่ต้อง sweep sweep ไม่มีปัญหา
เลือก
เออมึง sweep แค่อันล่างก็พอตรงนี้มัน
ชนิดก่อนนะครับ
extrude ได้
rubber เป็นยางนะครับ
ไม่หาย
แบบ glossy rubber
ลืมปิดอยู่ แสดงว่ามึง sweep หมดใช่ไหม
สวีหมดเนี่ย
เนี่ยครับ เบาะจักรยานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ